โอวาทปาฏิโมกขคาถา
หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามาเส สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปัพพชิโตปโรปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอายุโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย